เมื่อเวลาประมาณ 22 นาฬิกาของคืนวันที่ 23 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมาค่ะ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ร่วมกันทำความสะอาดครั้งใหญ่ในพื้นที่สาธารณะ 11 จุด เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เมื่อเวลาประมาณ 22 นาฬิกาคืนวันที่ 23 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกันทำความสะอาดครั้งใหญ่ในพื้นที่สาธารณะ 11 จุด เพื่อป้องกันไวรัสโควิด -19 นายสฤษดิ์ วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่ากิจกรรมการทำความสะอาดครั้งใหญ่ในพื้นที่สาธารณะ ถือเป็นเรื่องจำเป็นสำคัญ เพราะนอกจากจะเป็นการทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะให้ปราศจากเชื้อโรคระบาดและสิ่งสกปรกแล้ว ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน และผู้มาเยือน รับรู้ถึงความตั้งใจของจังหวัดอุบลราชธานี ในการร่วมกันป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วย สำหรับพื้นที่สาธารณะที่เจ้าหน้าที่ร่วมกันทำความสะอาด ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่สาธารณะที่อยู่ใกล้กับหน่วยงานนั้น ดูแลรับผิดชอบอยู่ โดยมี 11 จุดประกอบด้วยสนามทุ่งศรีเมือง และศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ตลาดเทศบาล 5 หลังโรงแรมลายทอง ถนนรอบโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ท่าอากาศยานอุบลราชธานี ตลาดเทศบาล 6 สถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีอุบล ตลาดสดเทศบาล 2 หรือตลาดน้อย ตลาดสดเทศบาล 3 หรือตลาดใหญ่ สถานีรถไฟอุบลราชธานี และตลาดสดเทศบาลเมืองวารินชำราบ โดยในการทำความสะอาดจะมีการเก็บกวาดขยะและสิ่งปฏิกูล การฉีดน้ำทำความสะอาดในพื้นที่บริเวณถนนฟุตบาทและอาคารเปิด รวมทั้งมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในบริเวณดังกล่าวด้วย นอกจากนี้ตามเทศบาลและอำเภอต่างๆ ก็จะมีการจัดกิจกรรม Big cleaning พื้นที่สาธารณะไปพร้อมๆกันอีกด้วย ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ยืนยันของจังหวัดอุบลราชธานีขณะนี้มีจำนวน 9 ราย และยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทั้ง 9 ราย